สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่สิบหกสิงหาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกไว้ให้แฟนหมัดมวยได้ชมอีกเช่นเคยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับติดภารกิจครับไปทำข่าวมาก็ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวสดเงาะบางกะปิหรือยอดขวัญสิทธิ์ออดน้อยหรือยอดขวัญเงาะบางกะปิหรือนายกคอนลพบุรีนะครับมวยจากอำเภอเฉลิมเกียรติเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมใต้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งหรือใจเพชร กอขันติวงศ์หรือปีใหม่กอขันติวงศ์นะครับหรืออำนวยพันป่าหรือสอดงมะไฟนะครับมวยจากจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายมวย จิตต่อชายทุ่งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อย สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ลดไปจุดเก้าส่วนทางด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีเข่าแหลมแทงเจ็บครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปแพ้น็อกกันทางด้าน มนพิชิตแดนเซนจิวเวลรี่นะครับในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ที่ลุมพินีศึกพิทักษ์ธรรมนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนแสนสบาย บี เอส มวยไทยเมื่อที่ห้ากรกฎาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านขาวสดเงาะบางกะปิกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยขวา เข่าในเหนียวแน่นแข้งแรงออกแข้งแรงนะครับล็อกตีเข่าในเหนียวเก่าเก๋าเกมชั้นเชิงดีกว่าการผ่านมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นขาวสดเงาะบางกะปินะครับสำหรับฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเข้าที่สองมาตลอดครับแพ้คะแนนสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะเมื่อที่ห้าเมษายนสองพันสิบหกที่ราชดำเนินไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับเมื่อที่ห้ากรกฎาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับผมมองว่าวันนี้จะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านขาวสดเงาะบางกะปิให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอานนท์สอนพเก้านักชกจากจังหวัดลำปางซ้อมที่ค่ายมวยสอนพเก้าอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับวันนี้เจอกันทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยนักชกจากสปปลาวนะครับซ้อมที่ค่ายมวย บี เอส มวยไทยยิมนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอานนท์สอนพเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะครับก็ เป็นมวยหมัดนะครับ อาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดครับหนักทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดการผ่านมวยดีกว่าเก่าเก๋าเกมกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะครับนักชกจากสปปลาวสำหรับฟอร์มหลังก็ไปชนะ ที เค โอ สาม สกัดเพชรหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีลุมพินีนะครับก็เหลือเวทีมานานนะครับแต่เขาว่าเคลื่อนไหว นานแล้วครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับอยู่ที่การฟิตซ้อมครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอานนท์สอนพเก้ากันบ้างนะครับ สำหรับเพชรอานนท์สอนพเก้านะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับ การเป็นความเป็นมวยนี่ดูจะเป็นรองครับแต่ถ้าว่าเคลื่อนไหวบ่อยกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรอานนท์สอนพเก้านะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ชนะคะแนนอเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเพชรอานนท์สอนพเก้านะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะครับนักชกจากสปป.ลาวนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ หมัดหนักอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกการผ่านมวยดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับสำหรับคู่ที่สามในวันนี้นะครับโกโก้แปะมินบุรีนะครับก็ถอนชกกับทางด้านทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์เนื่องจากทำน้ำหนักไม่ได้นะครับก็ทางโปรโมเตอร์ทีมงานก็เลยนำเอา คีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับมาต่อยกับแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับน้ำหนักปล่อยๆต่อยกันเพราะว่ารู้ตัวเท่ากันครับรู้ตัววันนี้นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์คือปล่อยใส่กันเลยครับมวยคู่ที่สามนะครับผมออกคร่าวๆนะครับผมชอบไปที่ทางด้านแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับสูงใหญ่ยาวเข่าในดีฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะเฉือนคีรีหลวงไปคลองนะครับเข้าป้ายเข้าวินไปได้สบายครับคู่ที่สามนะครับผมออกไปที่ทางด้านแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์หรือเพชรจักรจันทร์สสมหมายหรือพรพรหมชห้าพยัคฆ์หรือเพชรจักรจันทร์สิทธิ์สันติชัยหรือหลวงชัยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสสมหมายนะครับอยู่ที่บางกะปินะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมหรือชื่อเก่าคือเจ้าเดชเพชรเจ้าเพชรทองคำเดชเพชรสีทองหรือขุมทองต่อหมอสีหรือโรงเรียนกีฬาโคราชหรือมังกรเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับนักชกจากนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุมอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเลยรังสิตไปหน่อยนึงครับย่านรังสิตนี่เองครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเปิดเกมขวางหน้าล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบุดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนทูมอโรอิลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน หกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนแสนเอกหนุ่มบางกะดี เมื่อที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนิ่งๆอย่ากระเพื่อมดักสาดแข้งแทงเข่าไล่แขนเก่งแล้วก็มีหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์สองฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับก็ไปชนะคะแนนแสนคมแจ็คกี้ยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทูมอโรอิลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ